สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ แล้ววันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Sakura School Simulator นะคะ แล้ววันนี้นะคะปอก็จะมาเล่นสุ่มไปบ้าน ID แฟนคลับนะคะ EP นี้นะคะจะเป็น EP ที่ 22 แล้ว ไปเรารีบไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้นะคะจะมีเซอร์ไพรส์อะไรหรือเปล่านะคะ ก็วันนี้ปอได้คัดเลือกนะคะ มาทั้งหมด 10 คนเลยนะ ส่วนใครที่ยังไม่ได้นะคะ ก็ไม่เป็นไรนะ ปอจะพยายามสุ่มเรื่อยๆแล้วกันนะคะ หรือไม่ก็พยายามพิมพ์ให้ปอเห็นบ่อยๆนะคะ เรามาเริ่มกันที่น้องคนนี้เลยนะคะ พี่โอปอคะไปบ้านหนูหน่อยนะคะ หนูชื่อว่าน้องดีมค่ะอายุ 11 ขวบนะคะ อยู่ป.5 เป็นบ้าน 3 ชั้นนะคะ ขอครั้งที่ 2 แล้วนะคะ อู้นี่ไง บ้าน 3 ชั้นจากน้องดีมนะคะ อ๋อ ไปครับ ไปครับ อลังการมากๆเลยนะเนี่ย ว้าวว้าวว้าวบ้าน 3 ชั้น อู้เก่งมากเลยอะมาครับ เราจะมาเริ่มกันที่หน้าบ้านเลยแล้วกันนะคะ ตรงนี้คือมีประตูทางเข้าด้วย แล้วก็จะมีการตกแต่งนะคะ ตรงบริเวณแถวนี้ด้วยนะคะ เฮ้ย ข้างๆบ้านก็มีแคมปิ้งนะคะ สีชมพู มีโต๊ะแล้วก็มีชิงช้าด้วยนะ ไหนขอดูทางเข้าบ้านหน่อยสิโอ้ เอาดี อย่างหรู สวยเลยอะนี่ค่ะ แต่ว่าพอเราเข้ามาแล้วเนี่ย เราก็เจอกับห้องครัวเลยนะ แล้วคือห้องครัวเนี่ยบอกเลยว่าสวยมากๆเลยอะดูดิ มีทุกอย่างนะคะที่ครบเลยนะ มีหม้อนะคะ แล้วก็จะมีน้องเค้กนะคะ มีน้องไก่ด้วยนะ ส่วนโซนนี้จะเป็นโซนนั่งเล่นค่ะ ก็จะมีโซฟา มีทีวีนะคะ โอ้โห เก่งอะแล้วก็ตรงนี้นะคะ น่าจะเป็นที่เอาไว้นั่งอ่านหนังสือแน่ๆค่ะ ส่วนห้องนี้นะคะ น่าจะเป็นห้องน้ำปะหูนี่ค่ะ ห้องน้ำก็จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ เป็นไง โอ้โห เก่งมาก ไหนขอดูชั้น2หน่อยแล้วกันนะจ๊ะ แกคือน้องเขาสร้างบันไดได้สวยนะ เก่งมากเลยอะนี่พอเราขึ้นมาแล้วใช่ไหม เราก็พบกับโซนนั่งเล่นคอมพิวเตอร์ มีตู้หนังสือ มีกระเป๋าวางด้วยนะคะ แหม สงสัยเนี่ยเจ้าของบ้านนะคะจะชอบสะสมกระเป๋านะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้เลยค่ะเฮ้ยมีที่ซ้อมดนตรีด้วยดูดิมีเครื่องดนตรีนะคะคือครบหมดเลยค่ะโหมีกีตาร์เปียโนแล้วก็ชุดตีกลองนะคะส่วนตรงนี้คืออะไรอ่ะเฮ้ยอะไรหรออ๋อมันคือเป็นผ้าม่านแล้วก็ข้างในเนี่ยจะเป็นเปียโนสีขาวหรูหราแบบนี้เลยนะตรงนี้ก็มีโต๊ะนั่งเล่นด้วยนะอู้อันนี้เป็นชั้น3ค่ะแกจะบอกว่าเป็นบ้านที่สวยนะเพราะว่าเราอะมองเห็นวิวด้านนอกได้หมดเลยนะคะตรงนี้จะเป็นห้องนอนค่ะก็จะมีเปลนอนของเด็กด้วยนะคะแล้วก็จะมีการตกแต่งต่างๆตามนี้เลยนะคะมีโต๊ะเครื่องแป้งมีโซฟานะคะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเปิดปิดผ้าม่านได้ด้วยปะโหยนี่ไงเจ๋งมากอะก็คือทำให้เราเนี่ยมีความเป็นส่วนตัวมากขึ้นนะคะส่วนห้องนี้นะคะก็สามารถเปิดปิดผ้าม่านได้เหมือนกันนะคะดูสิมีการตกแต่งนะคะต้นคริสต์มาสด้วยนะหุยโคตรเจ๋งเลยอะแกเป็นบ้านในฝัน ได้นะเนี่ยใช่ ไหน มาลองดูกันปึ๊บ เห็นไหมคะว่าตอนนี้เนี่ยปอก็ปิดผ้าม่านแล้วนะคะโหตรงนี้มีทีวีจอยังใหญ่เลยอะเป็นบ้านที่สะดวกสบายแล้วก็มีครบทุกอย่างเลยนะคะเฮ้ยสวยอะเก่งมากเฮ้ยแล้วก็เหมือนว่าข้างๆนะคะจะมีสระว่ายน้ำด้วยนะ นี่ไงอุ้ยดูสิมีน้องเป็ดยักษ์นะคะแล้วก็มีห่วงยางด้วยนะแกคือเป็นบ้านที่แบบว่า perfect นะคะมี3ชั้นมีอุปกรณ์ทุกอย่างที่เราต้องการเลยนะคะโอ้ยตบมือให้เลยครับผมมาจ้าเรามาต่อกันที่ ID ของน้องคนที่2กันเลยดีกว่านะคะพี่โอปอคะมา ID หนูหน่อยค่ะหนูขอตั้งนานมากๆแล้วนะคะหนูชื่อว่าน้องมากินะคะอายุ12ปีนะคะอยู่ป.6 ค่ะของหนูตั้งเป็นโรงเรียนนะคะมาหน่อยนะคะได้เลย อุ้ยโรงเรียนของพี่ปอสุดสวยกับมากิ FC พี่ปอไหนไหนไหน น่าสนใจมากว้าวอันนี้เป็นโรงเรียนที่น้องมากินะคะเป็นคนสร้างเองเลยเหรอลูกโรงเรียนชุมนุมบ้านละเวนะคะแต่ปอไม่รู้ว่าทางเข้าอยู่ตรงไหนนะน่าจะเป็นตรงนี้ป่ะอุ้ยข้างในมีไอ้นี่ด้วยอะห้องเรียนค่ะเฮ้ยทุกคนปอเห็นธงชาติเก๋มากไหนไปดูกันชเวบโอ้ ค่อนข้างกว้างมากๆเลยนะคะตรงนี้คือเป็นที่วางรองเท้าส่วนห้องนี้นะคะเป็นห้องม.1/1 ฮัลโหลสวัสดีเพื่อนๆนี่แล้วก็จะมีโต๊ะนะคะนั่งเรียนอยู่เต็มเลยนะแล้วก็จะมีกระดานด้วยนะคะ92736หาร199273เท่ากับเท่าไหร่ทุกคน อันนี้ก็เป็นโจทย์ให้เพื่อนๆนะคะคิดเลยแล้วก็มาตอบปอใต้คอมเมนต์นะคะว่าอันเนี้ยคำตอบคืออะไรนะคะเฮ้ยเป็นไงก็คือมีการให้ทำการบ้านด้วยนะแกส่วนห้องนี้นะคะคือห้อง1/2นะคะโอ้ ห้องนี้คือแบบว่าน่ารักอะดูสิอะไรอะใหญ่ไม่มีเพื่อนหรอใหญ่ไม่มีเพื่อนเฮ้ยเขาหมายถึงใครวะแล้วก็บนกระดานนะคะก็เขียนว่ากอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะแกแต่ว่าอันนี้คืออะไรอะใหญ่ไม่มีเพื่อนอาจจะหมายถึงใครสักคนนึงหรือเปล่าปอไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าเก๋ดีอะแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นห้องม2/1แล้วก็ม2/2นะคะเป็นห้องรวมหมออะไรอะมีกระดูกหรืองูไม่มีกระดูกไหนขอดูชั้น2หน่อยสิปอชอบเลยนะแล้วก็อันนี้นะคะเป็นห้องลับไทยหรอห้องลับไทย ชรึบ มันคือห้องอะไรหรออาจจะมีห้องลับหรือเปล่าห้องลับไทยคือห้องอะไรวะ <laughs> แล้วก็ห้องนี้นะคะคือห้องชมรมดนตรีนะคะภายในห้องก็จะมีอุปกรณ์นะคะที่เอาไว้ซ้อมดนตรีหมดเลยนะคะแล้วก็ห้องนี้นะคะเป็นห้องม3/1จ้า โอ้ยดูสิแกน้องเขาบอกว่าทำเหมือนของจริงมากอะนะคะ ดูเป็นไงเรียบร้อยมากการวางจัดตำแหน่งคือแบบว่า the best เลยนะเก่งมากห้องต่อมานะคะเป็นห้องม3/2นะคะ ไหนโอ้ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะอันนี้เป็นห้องม4/2ม4/2นะคะอันนี้เป็นม4/1ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับแล้วก็อันนี้คือเป็นชมรมทำอาหารค่ะก็จะมีซุ้มนะคะที่เอาไว้หยิบของกินได้ใช่ไหมน่าจะเป็นประมาณนี้นะคะดูสิน่ารักป่ะแล้วก็อันนี้เป็นห้องชมรมภาษาอังกฤษนะคะไหนอุ้ยอะไรอะอังกฤษแอปเปิลไทยหรอคือเป็นโรงเรียนที่มีห้องค่อนข้างแบบว่าครบเลยนะ ไหนขอดูชั้นต่อไปหน่อยแล้วกันอันนี้นะคะน่าจะเป็นหอประชุมป่ะเฮ้ยคือแบบว่ายังมีชั้นต่ออีกนะแกคือแบบว่าน้องเขาค่อนข้างขยันสร้างอะแก เก่งมากนะคะแล้วก็อันนี้คือเป็นเก้าอี้นะคะลักษณะตรงนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นหอประชุมเลยไหมคล้ายๆไหมทุกคนไหนขอดูชั้นดาดฟ้าหน่อยสิ ขึ้นมาแล้วหุยข้างบนคือทำดีมากเลยอ่ะก็คือจะมีระเบียงนะคะ รอบเลยจริงดูสิมีระเบียงนะคะป้องกันไม่ให้เราตกด้วยนะแล้วก็จะมีเก้าอี้นะคะวางเป็นตำแหน่งเลยค่ะเห็นปะดู เก๋ปะ ขยันมากอ่ะโอ้ น้องมากิหนูเก่งมากๆเลยนะโอ้โหพี่แบบพี่ภูมิใจมากๆเลยนะคะแล้วก็เมื่อกี้ปอเห็นตรง อะไรนะสนามยืนเข้าแถวเหรอ ขอไปชมใกล้ๆหน่อยนะอันนี้เป็นห้องของอาจารย์ค่ะเฮ้ยนี่ไง อันนี้เป็นห้องของคุณครูนะคะที่เอาไว้ประชุมแน่ๆเลยอะแล้วก็ทีนี้นะคะเราจะออกมาดูข้างนอกกันค่ะฟรึบโอ้ยนี่ดูดิเฮ้ยแกมีธงชาติด้วยอะปอจะบอกว่า ID ของน้องมากินะคะสามารถเอามาทำเป็น story ได้เลยนะ ID ของคนที่3นะคะพี่ปอคะหนูขอได้ไหมคะขอมา2รอบแล้วค่ะหนูสร้างเมืองกับบ้านค่ะสร้างเองนะคะหนูชื่อว่าน้องไอนะคะอายุ10ขวบค่ะอยู่ป.5 พี่ปอสุดสวยนะคะ เป็นเมืองเหรอเฮ้ยเก่งอะแก วู้ นี่ไงไปได้ด้วยนะคะเพื่อนๆมีไอนะคะก็คือเป็นชื่อของน้องเขาเลยนะคะไหนอ่ะหูเมื่อกี้ปอเห็นแล้วดูดิทุกคนสร้างเป็นตึกนะคะเรียงเต็มไปหมดเลยค่ะเห็นไหมก็จะมีตึกหลายๆสีนะคะสีชมพูอุ้ยสูงมากสีเขียวสีฟ้า แล้วก็สีเหลืองนะคะมีสีแดงด้วยโอ้เราก็จะมีบ้านนะคะเต็มไปหมดเลยนี่เราก็จะมีบ้านนะคะที่โผล่ตรงนี้ด้วยนะทุกคนคือน่าจะมีประมาณนี้ป่ะเฮ้ยแต่ว่าตรงนี้ มีการตกแต่งเพิ่มด้วยนะคะมันคืออะไรอ่ะไปดูกัน นี่เลยลงจอดเลยจ้า นี่ค่ะอันนี้เป็นทางเข้านะคะสวัสดีจ้าตรงนี้นะคะเหมือนจะเป็นสนามเด็กเล่นเลยนะเพราะว่ามันมีเต็นท์นะคะมีจักรยานของเด็กแล้วก็มีสระว่ายน้ำด้วยนะคะรวมถึงอะไรอ่ะมีพื้นนะคะที่ตกแต่งรูปอุ้งมือของน้องหมาใช่ปะอ๋อก็คือว่าเราเนี่ยมานั่งเล่นตรงนี้ได้นะคะอันนี้คืออะไรอ่ะอุ๊ยเก๋มากก็คือปลูกผักข้างๆบ้านค่ะเป็นไงเลิศแล้วก็ตรงนี้นะคะจะเป็นซุ้มบะเอาไว้นั่งเล่นนั่งพักได้โอ้โห ฟินเวอร์นี่แล้วก็มีเต็นท์ตรงนี้ด้วยนะคะก็ถือว่าน่ารักมากๆเลยนะคะเพื่อนๆโอ้โห มีตึกอยู่เต็มเลยอะนี่เราอยู่ในเมืองนิวยอร์กปะเฮ้อก็ประมาณ feel นี้เลยนะคะสวัสดีค่ะพี่โอปอหนูชื่อว่าน้องพระแพงนะคะหนูอยากให้พี่โอปอไปค่ะหนูขอครั้งแรกนะคะแต่ว่าน้องเขาเนี่ยไม่ได้บอกว่าสร้างอะไรนะก็เดี๋ยวไปดูกันทีเดียวเลยแล้วกันนะคะ โอปอซิตี้จากน้องพระแพงเหรออย่าบอกนะว่าสร้างเมืองอ่ะเฮ้ย น่ารักมากอ่ะเฮ้ยทุกคนอันนี้คือปอเคยมายังวะน่าจะยังนะคะแกคือแบบว่ามันมีความเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นน่ะสไตล์ Japan หน่อยปะอุ้ยมีภาษาญี่ปุ่นด้วยนะเดี๋ยวปอจะมาเริ่มจากตรงนี้เลยค่ะนี่เลยอุ้ยดูสิคือบอกว่าถ้ามองจากตรงนี้คือสวยมากอย่างกับเมืองเจแปนเลยนะเนี่ยโหนี่เราอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นสินะสวยนะมีการตกแต่งตรงพื้นด้วยนะคะเพื่อนๆแล้วก็อันนี้คือเป็นร้านขายราเมงป้าโอ้เก๋นะเนี่ย แล้วก็จะมีการตกแต่งข้างๆนะคะเพื่อนๆอันนี้คืออะไรหรอคือปอไม่รู้ว่าไอ้คำนี้มันแปลว่าอะไรนะทุกคนแต่เก๋มากๆเลยนะคะแล้วก็จะมีบ้านนะคะสร้างอยู่รอบๆเต็มไปหมดเลยนะคะอันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อตรงนี้คือเป็นสถานที่เอาไว้นั่งเล่นปะอุ้ยฟินนะแกคือปอชอบตรงนี้นะดูสิมีความเป็นพื้นหญ้านะคะแล้วก็อยู่ใต้ต้นไม้ซากุระด้วยนะมานั่งรับลมชมวิวได้เลยนะคะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้เป็นร้านขายขนมหวานหรออุ้ยสวยอ่ะน่ารักมากแล้วก็ภายในร้านนะคะก็จะมีการตกแต่งนิดหน่อยนะคะทีนี้เดี๋ยวปอจะลองบินดูจากที่สูงดีกว่านะเผื่อว่าเราจะเห็นได้กว้างขึ้นนะคะไหนดูซิหุยหุยดูสิมีเสาไฟฟ้านะคะเต็มไปหมดเลยแล้วก็จะโยงมาถึงตรงนี้เลยนะคะแล้วก็จะมีตึกอพาร์ตเมนต์นะคะสร้างอยู่เต็มเลยนะทุกคนตรงนี้ก็มีบ้านนะคะก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะสำหรับ ID ของน้องพาแพงนะคะสวยมากอะสามารถเข้ามาทำ story หรือว่าเข้ามาถ่ายรูปเล่นได้เลยนะเพราะว่าวิวสวยมากนะคะการตกแต่งคือแบบว่าเหมือนอยู่ในญี่ปุ่นเลยอะแก พี่ขาไป ID หนูหน่อยนะคะอายุ9ขวบค่ะอยู่ป.3 นะคะคือในคอมเมนต์น่ะน้องเขาพิมพ์สั้นมากๆเลย นี่ไง กระโดดผู้สร้างเข้าฟ่าง อยากให้พี่ปอเห็นนะคะ เป็นด่านกระโดดเหรอ เฮ้ย จริงๆด้วยทุกคน เป็นด่านกระโดดจากน้องเข้าฟ่าง เฮ้ย เอาดี ตรงนี้คือเป็นทางขึ้นเลยนะ โอ้โห แค่ทางขึ้นนะคะ ก็น่าเล่นแล้วนะเนี่ย ไปดูกันทุกคน ปุ๊บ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  อุ้ยสีสวยนะเนี่ย ไปครับ ปึ๊บ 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 อุ้ย ชิวเลย ชิวเลยครับ ไปครับทุกคน อีกแค่นิดเดียว เหมือนว่าปอเนี่ยจะเห็นเส้นชัยแล้วนะคะ ตรงนี้เหรอ ฟลุป อ๋อ ยังค่ะ แล้วก็มาขี่น้องเป็ดต่อ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวนะ ปอเกือบร่วงอ่ะ ฟลุป อ๋อ อันนี้คือผ่านแล้วนะคะทุกคน วู้ฮู้ เป็นไง เป็นหนังกระโดดที่สั้นแต่ว่าสนุกนะคะ แล้วก็น้องเขาเนี่ยตั้งใจทำมากๆเลยนะคะ ตอนนี้พี่ก็เห็นแล้วนะคะ น้องข้าวฟ่าง ขอบคุณนะคะที่สร้างด่านกระโดดมาให้พี่เล่นนะ ขอบคุณครับ พี่ปอไปบ้านหนูหน่อยได้ไหมคะ หนูขอหลายรอบแล้วค่ะ ขอตั้งแต่ช่องเก่าแล้วค่ะ จนตอนนี้คือน้องเขาก็เปลี่ยนเป็นช่องใหม่แล้วนะคะ หนูรักพี่โอปอนะคะ ได้เลยค่ะ แต่พี่มีความรู้สึกว่า ID เหมือนจะไม่ครบเลยอะจริงๆนะ นี่ไง ไปไม่ได้ มันขาดอะ ID เหมือนจะไม่ครบนะคะ ถ้าเกิดว่าผ่านมาดูคลิปพี่นะคะ ก็รบกวนพิมพ์ ID ให้พี่ใหม่หน่อยนะคะ เพราะว่าเนี้ยมันไปไม่ได้นะครับเนาะ โอ้เสียดายมากๆเลยนะคะ พี่โอปอคะ หนูสร้างเองค่ะ หนูชื่อว่าน้องปุณนะคะ อยู่ป.2 ค่ะ ได้เลยครับจัดไปเลยค่ะ จะไปได้ไหมนะน้องปุณ เฮ้ย ไปได้ เป็นบ้านสีชมพูตามชื่อเลยนะ อุ้ย เฮ้ย จริงปะ จริงไหม น่ารักอะแล้วปอก็แบบว่าคุ้นๆด้วยนะ แต่ปอก็จำไม่ได้นะคะเพื่อนๆ เฮ้ย แต่ว่ามันน่ารักมากเลยนะ อุ้ยสีหวานมากเลยอะเป็นบ้านสีชมพูนะคะ แต่ว่าในคอมเมนต์น่ะ น้องเขาบอกว่าหนูสร้างเองนะคะ อุ้ยเก่งอะอุ้ยปอชอบสีบ้านแบบนี้มากๆเลยนะทุกคน ก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ อันนี้คือเป็นการตกแต่งโรงรถค่ะ สวยไหมมีความมีไฟเห็นปะข้างบนด้วยนะ แล้วก็อันนี้คือเป็นทางเข้า หุยมีการปูถนนด้วยนะเนี่ย เฮ้ยแกเก๋มากอะว้าว ว้าว มีน้ำพุด้วย เกินไปปะเฮ้ย ดูแล้วก็เหมือนกับว่าในบ้านเนี่ยก็ตกแต่งใหม่ด้วยนะคะ จริงปะ เก่งอ่ะ อยู่ป.2 เหรอป.2 คือสร้างได้ขนาดนี้เลยเหรอ เก่งมากเลยนะ ว้าว เดี๋ยวปอขอไปดูข้างในบ้านสักหน่อยแล้วกันนะคะ แต่ว่าตรงนี้คือเห็นปะ มีการปูพื้น ตรงนี้คือเหมือนหินเลยอะใช่ไหม สวยมากอะดูดิ แล้วก็ตรงนี้นะคะมีการตกแต่งด้วยนะ ตรงกำแพง แล้วก็จะมีจักรยานนะคะ จอดอยู่ด้วยนะ แกดูต้นไม้ดิ เขาทำเองเหรอ เก่งมาก พอปอเข้ามาแล้วเนี่ยบอกเลยว่า หวานมากเลยนะ ดูต้นไม้ดิ เฮ้ย เก่งอ่ะโอ้ เฮ้ย น่ารัก อันนี้คืออะไรอ่ะ อันนี้คือโซฟา แล้วก็จะมีหมอน2อันหนอ แกดูความหมอนดิ เฮ้ย เก่งนะเนี่ย ดูหมอนดิทำเหมือนหมอนมากอะ่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะมีรูปด้วยนะ แกดูโต๊ะกลางดิ เห็นปะ มีความเป็นกระจกนะคะ แล้วก็ข้างล่างเป็นไม้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นโซนนั่งอ่านหนังสือหรอ อุ้ย ดู เก๋อะแล้วก็ตรงนี้เป็นโซนห้องครัวค่ะ อุ้ยสวยจังอะอุ้ย นี่เห็นไหม มีการตกแต่งที่แบบว่าน่ารักอะแล้วก็มีอาหารนะคะ วางอยู่ด้วยนะ อุ้ยแกเอาดี ดู อุ้ยเพิ่งสังเกตเห็นว่าไอ้โต๊ะทานข้าวเนี่ย เหมือนเขาทำเป็นกระจกด้วยนะเห็นปะ ดูดิ เนี่ยตรงเนี้ยไหนขอดูห้องนี้หน่อยสิ เฮ้ยแก ห้องนี้ก็ตกแต่งใหม่อ่ะ จริงปะ ดู สวยมากอ่ะ ดูที่นอนนะคะเป็นแบบใหม่นะ อุ้ยหวานมาก แล้วห้องน้ำอ่ะอู้เดี๋ยว คือห้องน้ำอ่ะก็ทำใหม่เหรอ นี่เห็นปะ มีการปูพื้นนะคะ ให้เหมือนหินอ่อน แล้วก็กำแพงในห้องน้ำก็เปลี่ยนใหม่ด้วย คือขยันมากอะ แล้วดูนี่ดิ เฮ้ย นี่เป็นห้องนอนของคุณพ่อคุณแม่ของเราค่ะ เขาก็ตกแต่งใหม่ด้วยนะคะ เป็นเตียงที่ใหญ่ไปเลยค่ะ แล้วก็มีหมอนรูปหัวใจตรงกลางด้วยนะ นี่เห็นไหม มีชั้นด้วยอ่ะ โอ้โห แล้วทุกคนดูดิ วิวข้างนอกคือโคตรดีอ่ะ จริง ทีนี้ปอขอลองขึ้นไปดูบนใต้หลังคานะคะ อ๋อ ก็ไม่มีอะไรนะคะ แต่ว่าแค่นี้ก็คือแบบเก่งแล้วนะ แกป.2 น้องเขาแบบทำได้ขนาดนี้เลย พี่โอปอคะ ไป ID ของหนูหน่อยได้ไหมคะ หนูชื่อว่าน้องฟ้าใสนะคะ อายุ 11 ปีค่ะ ขอหลายคลิปแล้ว ได้เลยค่ะ น้องฟ้าใส วันนี้พี่มาจัดให้เลยนะคะ นี่ไง ร้านขายยำกับอาหารตามสั่ง อุ้ยหิวเลยอะตอนนี้คือแบบว่าอยากกินส้มตำนะคะไหนอะตรงนี้เหรออ๋อนี่ไง ก็จะมีประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเมนูเด่นนะคะคือกะเพราขี้เมา30 บาทนะคะร้านขายยำกับตามสั่งจานละ20 บาทโอ้โหคือร้านนี้เนี่ยขายราคาดีมากๆเลยนะแกดูการตกแต่งดิเห็นปะอุ้ยมีไก่ย่างด้วยอ่ะโอ้โหเป็นไงน่ารักปะเราก็มีหม้อนะคะมีการตกแต่งนะและนี่นะคะก็เป็น ID ของน้องฟ้าใสนะคะเรามาต่อกันที่ ID ของน้องคนสุดท้ายกันแล้วนะคะพี่โอปอคะมาร้านอาหารตามสั่งของหนูหน่อยค่ะเป็นคาเฟ่ขนมเค้กนะคะหนูชื่อว่าน้องเพลงค่ะอายุ9 ขวบนะคะอยู่ป.4 นะจ๊ะก็คือน้องเขาเนี่ยสร้าง2อย่างค่ะมีคาเฟ่ขนมเค้กนะคะแล้วก็มีอาหารตามสั่งด้วยนะคะน้องเขาบอกว่าหนูใช้เวลาในการสร้างเนี่ย3 วันเลยนะโว้3 วันเลยเหรอ อุ้ยขอบคุณนะคะ วู้ร้านอาหารตามสั่ง ไหนดูซิ อุ้ย ตกใจ บอตกน้ำ อ๋อก็คือจะเป็นร้านที่อยู่ตรงริม ชายหาดแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆไหนขอดูหน่อยซิตรงนี้คือมีอะไรอะห้องลับป๋อเอ้ยแกมันคือห้องน้ำแล้วคือห้องน้ำอะมีชั้นหนังสือนะคะให้เราเนี่ยอ่านด้วยนะ แล้วก็ มีคำว่าห้องน้ำสาธารณะไม่แยกชายหญิงค่ะหมายความว่าเป็นห้องน้ำรวมนะคะมาไปดูกันอันนี้คืออะไรอะที่ปั่นเป็ดข้างล่างจุดถ่ายรูปที่1หรอก็คือตรงนี้ใช่ไหมอ๋อก็คือว่าเราเนี่ยมาปั่นเป็ดตรงนี้ได้นะคะ แล้วก็ อันนี้คือเป็นจุดถ่ายรูปที่1ค่ะก็คือมายืนถ่ายรูปมานั่งถ่ายรูปตรงนี้ได้เลยนะคะไหนขอดูคาเฟ่หน่อยสิมันคือคาเฟ่ที่แบบว่าลอยอยู่นะเนี่ยใช่ป่ะเข้ามาแล้วค่ะโอ้โห มีขนมเค้กเต็มไปหมดเลยอะเห็นแล้วหิวของหวานเลยอะอันนี้เป็นโซนคาเฟ่ขนมหวานนะคะทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นโซนอาหารตามสั่งแน่ๆเลยอะแกก็จะมีการตกแต่งประมาณนี้เลยนะคะเพื่อนๆถือว่าเจ๋งอยู่นะเนี่ย เดี๋ยวปอขอลองบินดูซิว่าพอมองไกลๆเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะโอ้โห คือข้างบนนะคะก็จะมีการตกแต่งนะคะด้วยอาหารจานยักษ์ค่ะโหย ก็ประมาณนี้เลยนะคะทุกคนเก่งนะเนี่ยวันนี้ถือว่าเราเนี่ยเจอ ID จึ้งๆอยู่หลายอันอยู่นะเนี่ยส่วนน้องๆคนไหนนะคะที่อยากจะให้ปอเนี่ยไปเที่ยวเยี่ยมชมนะคะก็รบกวนพิมพ์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะส่วนใครที่พี่ปอหนูว่าพิมพ์บอกพี่ไปตั้งนานแล้วพี่ไม่เคยเห็นเลยรบกวนนะคะอย่าเพิ่งงอนปอเลยนะก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะรบกวนนะคะพิมพ์ใต้คลิปนี้ให้พี่ใหม่เลยค่ะเพราะว่าพี่อ่ะจะแคปเก็บไว้นะคะเพื่อนๆนะวันนี้นะคะก็เป็นยังไงบ้างปอได้พาเพื่อนๆนะคะมาดู ID ที่เพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ยสร้างกันนะคะบอกเลยว่าแต่ละคนนะคะก็เก่งๆแล้วก็มีความตั้งใจมากๆเลยนะคะ วันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆของปอด้วยนะคะวันนี้ปอขอตัวไปก่อนนะทุกคนบ๊ายบายครับ
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน